ด้วยความที่ไม่พอใจของคุณพึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าตั้งข้อรังเกียจลูกสะใภ้หรือเปล่า มีความไม่พอใจมากขึ้นก็เลยบอกไว้ว่าถ้าไม่พอใจหนูอ่ะหนูมาอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่พอหลังจากที่พูดแบบนั้นนะคะเขายังอยู่ต่ออีกประมาณ1 อาทิตย์
อืม
อยู่ไม่นานก็คือคุณแม่เขาว่าป่วย แล้วก็เสียชีวิตด้วยเป็น โรคหัวใจล้มเหลวซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นมาก่อนเหมือนกันแล้วแม่เสียก็เหลือแต่คุณหญิงคนเดียว
ครับ
ตอนนั้นคุณพ่อเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยเพราะว่าคุณพ่อเหมือนกับว่ามีบ้านน้อยอยู่อีกที่หนึ่งตัวเขาก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
อืม
ได้ข่าวมาอีกทีนึงก็คือพี่ชายของตัวเองอ่ะป่วยคุณหญิงก็เลยต้องขึ้นมาดู
อืม
พอขึ้นมาดูเนี่ย พี่ชายของเขาอ่ะมีอาการแบบเหมือนกับ คนเป็นเส้นเลือดฝอยผิดปกติอะค่ะเหมือนกับว่าตามตัวมันจะปูดๆขึ้นมา
อื ม ครับ
หมอก็บอกว่าตอนนั้นน่ะน่าจะมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดอักเสบ รักษายังไงก็คือเหมือนไม่ได้ดีขึ้น แต่ภรรยามีเรื่องแปลกๆมากขึ้นก็คือจากที่ว่าเหมือนต้องใช้ชีวิตกลางวันเนี่ยไม่ใช่เลย
อืม
ฉันจะออกมาแต่ตอนกลางคืนเท่านั้นน่ะ จนอยู่ไม่นานก็คือสามีเสียทำให้บ้านหลังนี้เขาอยู่คนเดียว
อ่า
พออยู่คนเดียวเขาโทรหาคุณหญิงเนี่ยบอกว่าเขาอะเหมือนกับอยากให้คุณหญิงเนี่ยมาหาเขาอยากให้มาอยู่เป็นเพื่อนก่อนตอนนี้เขาเหมือนเขาอยู่ไม่ได้ คุณหญิงก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็บอกว่าบ้านหลังเนี้ยเขาอยากให้ยกให้กับคุณหญิงนี่แหละ คุณหญิงก็เลยตัดสินใจมาอยู่เพราะว่าตัวคุณหญิงไม่ได้แต่งงานก็คือเหมือนมาอยู่เป็นเพื่อนไปไปมาๆค่ะ
อืม
เขาชอบพูดอย่างเช่น ตัวเขาเนี่ยเล่าเรื่องประวัติตัวเองว่าเขาเนี่ยโตมากับครอบครัวที่เป็นหมอผี
อืม
แล้วย่าของเขาเนี่ยเหมือนกับเลี้ยงโหงพราย แล้วคุณย่าเนี่ยจะใช้วิธีการก็คือเส้นด้วยความสวยความงามแล้วก็เลือด
อืมอืม
ให้กับผีโหงพรายเนี่ย
ครับ
แล้วบอกว่าถ้าอยากได้อะไรให้เลี้ยงผีโหงพรายเนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่แต่ที่ย่าเสียชีวิตเนี่ยให้เอาโหงพรายเนี่ยไปเลี้ยงด้วยแล้วกัน
อืม
ไม่งั้นน่ะคือ พี่สะใภ้ของเขาเนี่ยคือคุณพึ่งเนี่ยจะอยู่ชีวิตไม่ได้ปกติ
ครับ
แล้วก็จะมีมรดกก็คืออย่างเช่นเครื่องประดับอีกเยอะแยะที่จะให้เขา ไม่นานหลังจากนั้นนะคะตัวคุณพึ่งก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยจะต้องบูชาสิ่งหนึ่งไม่ว่าเขาจะตายไปแค่ไหนถ้าวันหนึ่งเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเขาจะเอาวิญญาณเขาเนี่ยอยู่กับเครื่องประดับ
อืม
ที่เขารักที่สุด โดยที่ไม่มีใครจะแตะต้องได้เลยแล้วเขาจะไม่ยอมจากโลกนี้ไปไหนเด็ดขาด
ครับ
ต่อให้เขาเป็นวิญญาณแล้วก็ตาม ตอนนั้นตัวคุณหญิงเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องเหมือนตลก
อืม
คุณง่ายๆเรื่องแบบว่าโอ้ยพี่คิดมากไปหรือเปล่าเพราะว่าเห็นสามีเสียประมาณเนี้ยพี่แต่งงานใหม่ไหมถ้าอยากแต่งงานหนูก็อนุญาต เขาก็เลยเล่าเรื่องย่าเขาต่อว่าย่าเขาเนี่ยเป็นแบบนี้ตอนที่ย่าเขาเสียค่ะเขาจะมีหวีอยู่หวีนึงก็คือหวีเสนียดนี่แหละ
อืม
ให้หวีผมเขาก่อนที่จะเอาเข้าโลงและเอาหวีเนี้ยมาใส่พานไว้นะ ถ้าใครก็แล้วแต่ที่บูชาสิ่งเนี้ย ให้เอาหวีเนี้ยหวีผมคนนั้นทุกครั้งที่เสียชีวิตไม่งั้นเขาจะแช่ง ชั่วลูกหลาน
อืมอืมอืม
เท่ากับว่าคุณพึ่งเนี่ยจะต้องถือหวีเนี้ยไว้แต่ตอนนั้นทุกคนไม่รู้ว่าหวีเนี้ยมันอยู่ที่ไหน พอคุยไปคุยมาพวกเราหันมองหน้ากันบอกว่า ใช่ลักษณะแบบนี้ไหม